สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงอะ
ไปใจลุง
ลิงลิงกินหยังก็ได้ข้าวปั้นใหญ่เลยเนี่ย กินข้าวกับหยัง ว้าว ปิ้งปลาไหล ปิ้ง บ่แม่น บ่แม่นปิ้งปลาไหลพี่น้อง เว้าผิด ปิ้งปลารุ่นแหลว เจ้าพ่อเพิ่นได้มาแต่ของ โอ้ย ระวังมันก้างนะลูก ปลารุ่นแหลวนะ ระวังก้าง ไอ้หิบกินแหน่ มื้อนี้แม่น้องหลิงก็สิเฮ็ดสูตรมาร์คหน้า แก้สิวแก้ฝ้าสูตรแม่น้องหลิงเองพี่น้อง ไปเบิ่งเลยว่ามีหยังแหน่ โดยผักสวนหลังบ้านนั่นเอง ปะ ลิงลิง ยัง นี่เด้ บ่แม่นผักอีตู่เด้อพี่น้อง สังเกตเป็นต้นเป็นต้น ก็คือ
บักฮุ่งพร้อม บักฮุ่งพร้อม
บักฮุ่ง <laughs> หมากฮุ่งนั่นเองพี่น้อง ใบหมากฮุ่ง หรือว่าใบมะละกอ
บักฮุ่งบ่สุก บ่สุก
เพิ่นว่าเอาใบมะละกอกับหมากนาว แล้วก็วาสลีน น้ำมันออยเล็กน้อย มาตำหรือว่ามา
แม่เบิ่งแน่
ย่องมาขยี้เข้ากัน แล้วก็เอามาหมัก มาหมักหน้าพี่น้อง
แม่เบิ่งแน่
โดย มาหมักหน้านั่นเอง เดี๋ยวแม่น้องหลิงสิลองเบิ่งครั้งแรก รอลุ้นเนาะพี่น้องว่ามันสิได้ผลสิจางบ่ เพิ่นว่าให้เฮ็ดอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อก็ได้ แม่น้องหลิงก็สิลงมือเลย มันสูง ด้วยการ
แม่
ใบบักหุ่ง
อะไร
เอาก้านมันออกเนาะพี่น้อง เพื่อตำมันจั่งแหลกไว เพิ่นแนะนำว่า
กินบักหุ่ง
ลดสิว ลดฝ้า ลดกระได้แท้ แต่บ่แนะนำไผหน้าบาง
แม่
ไผหน้าบาง
นั่งนี่ นั่งนี่
หมากม่วงลูก
เออ มะม่วงบ่เห็น บ่
ไผหน้าบาง เพิ่นบ่แนะนำพี่น้อง ย้านแพ้เนาะ ย้านยาง
บักม่วง
ใบบักหุ่งกัดหน้า แล้วก็ไผเป็นสิวในหลังนี่จักว่าเซาเนาะพี่น้อง เป็นสิว เป็นขี้กาก <laughs> เป็นสิว เป็นขี้หิดขี้กาก จักว่าเซา นี่ แล้วก็วาสลีน ใส่วาสลีนลงไป แล้วก็น้ำมันออยล์ แล้วก็มีสูตรหนึ่งอีกพี่น้อง ไปเห็นนั่นเป็นผู้หญิงเพิ่นแนะนำ เพิ่นบอกว่าบ่ต้องพึ่งครีมแพง บ่ต้องครีมแพงก็หน้าเนียนได้
กินบักฮู กินบักม่วง แม่กินบักฮู
ตำพี่น้อง เดี๋ยวแม่ลิงตำก่อน ทุบๆนี่ก็ได้เพิ่นว่า ลงมือตำพี่น้อง ตำกับยี่เอาเลยมันง่ายกว่ากันเถอะ
แม่ซักมาใส่แม่ ซักมาสวมบ่
โดย
มาชิมบุ้งแน่
สูตรแม่น้องลิงเองพี่น้อง ใครสนใจลองได้ โปะไปเลยจ้า มักหม้องใดโปะไปโลด หอมน้ำมันออยพี่น้อง ตกเหี้ย
แม่เอาดูดินะ
อยากกินรสดีไรลูก กัดใส่
ถ้ายัง ชื่อปากเปิดบ่
ทาซิว
ตาชิว
โอ้ยหัวแห้งบ่ได้พี่น้อง เว้าแห้งก็บ่ได้มันสิเหี่ยหมด แม่งลิงก็สั่งเฮ็ดเนาะ เว้าแห้งบ่ได้พี่น้อง คูไปเปื่อย ให้ภาพมันบรรยายเอง
แม่คือ
อย่าคือชะนีห้องหาผัวเลยเนาะพี่น้อง <laughs> คนเต็มหน้าอยู่
แม่ด้าน อยากแม่ขัน
ย่านบ่ ย่านเฮ็ดหยัง ย่านเฮ็ดหยัง หึ ฉันนี่แหละแม่เธอ
ฮ่าฮ่า
สิย่านเฮ็ดหยัง ย่านทำแม่เจ้าของบัดนี้ โปะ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 ไว้พี่น้อง
จับแม่อะไรเนี่ย
โปะโปะไว้ ประมาณ 30 นาทีล้างออก แต่ก็คือสิบ่มีอาการแพ้ดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่คันเลย บ่คันยิบยับยิบยับบ่คัน แสดงว่ายางบ่หุ่งบ่ทันได้ทำงานพี่น้อง <laughs> มักหม้องใดโปะไปเลย รอลุ้นรอลุ้นอีก 30 นาที
ฉันอยากจำด้วย
พี่น้องฮอด30 นาทีแล้วแม่น้องหลิงก็สิล้างออก มันๆพี่น้อง เหลือบยิบยับยิบยับ บ่มีอาการคันยุบยิบยุบยิบเลย คือสิบ่แพ้ดอกพี่น้อง สูตรแม่น้องหลิง ล้างออก มัน ล้างน้ำสะอาดพี่น้อง มันบ่แจ้งเนาะ ครั้งแรกพี่น้อง ก็รู้สึกว่า นิ่มๆขึ้นหน้ากะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้อง จั่งมาเบิ่งอีกว่าหน้าน้องหลิงสิไคบ่ เพราะหน้าน้องหลิงเป็นกระ เป็นแผลเป็น เป็นสิว มีครบสุดเลย แล้วแล้ว แล้วล่ะพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ รู้สึกใสๆขึ้นหน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แม่ลิงรู้สึกว่าหน้าเจ้าของเนียนขึ้นพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง สมุนไพรหลังบ้าน คลิปนี้ก็สิได้ขอจบแล้วพี่น้อง ถ้าติดตามตอนต่อไป ว่าหน้าแม่ลิงสิดีขึ้นบ่ แม่ลิงสิเฮ็ดอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี ส่วนลิงลิงหลับแล้วพี่น้อง อาบน้ำแล้วแล้วก็หลับ